สถานะชัดเจนคู่นี้มีภาพเช็คอินคล้ายอยู่ที่เดียวกันล่าสุดฝ่ายหญิงพูดแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตาความสัมพันธ์สำหรับชาเลตวาสิตากับจังทีบุญเสริมสุวงศ์ศิลปินหนุ่มวง BUS Because of You I Shine ซึ่งหลังจากนักแสดงได้ไปร่วมเล่น MV เพลงในเพลงแค่ไหนแค่นั้นของ BUS 5 ที่ประกอบไปด้วยฮาร์ท จังที ภูทัชชัย จินวุก และมาสคริสค่ะ ซึ่งก็มีโมเมนต์เคมีเคใจระหว่างชาเลตกับจางทีเกิดขึ้นทั้งใน MV เธอได้เล่นคู่กับมาร์คคริส แถมยังมีภาพที่แฟนคลับจับสังเกตอีกว่าทั้งคู่อยู่ในสถานที่คล้ายกันอีก คนก็เลยยิ่งเล็งสถานะความสัมพันธ์ว่าทั้งคู่นั้นเป็นอะไรกันแน่ ล่าสุดชาเลตได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้กับจังคือชาเลตไปเล่น MV แค่ไหนแค่นั้นให้กับ BUS 5มีคนเห็นอยู่กับจังแต่ว่าจริงๆแล้วชามาคู่กับมาร์กนะคะทุกคนเอาเป็นว่าอาจจะเป็นเพราะการแกล้งไปแกล้งมาหรือชาก็เห็นนะคะใน TikTok ว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยชาจังทานูนทานีทานันค่ะ ซึ่งส่วนมากก็ค่อนข้างผิดนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงทุกคนมโนไปเองผิดกันไปหมดเลยแล้วก็ชื่นชอบทุกคนที่ชอบทั้งชาและจังพอคนรู้จักเรามากขึ้นคนก็มาติดตามผลงานอื่นๆของเราก็ดีใจที่จดจำมากขึ้นค่ะก็อย่างที่บอกว่าวงในมีหลายคนมากแต่แค่โฟกัสคู่จังกับชาคิดว่าเป็นเพราะอะไรคือหนูไม่ได้เลือกเขานะพี่มันไม่ใช่ว่าอย่างนั้นอาจเป็นเพราะว่าวัยที่ใกล้เคียงกันและการแกล้งกันความไม่ยอมกันถ้ากับมาร์คเขาก็จะยอมหมดเลยพูดยังไงเขาก็เข้าใจค่ะแต่จังต้องห่ำหันกันตลอดเวลาคนก็อาจจะชอบการทะเลาะกันมั้งแต่ว่าส่วนตัวฉันนั้นจังเป็นแค่เพื่อนค่ะและคอยสนับสนุนผลงานของกันและกันก็ดีใจที่ชื่นชมเราทั้งสองคือหลังจากที่เราด้วยร่วมงาน MV กันร่วมงานกันอื่นๆด้วยก็ขอขอบคุณทุกคนที่เชียร์แต่ว่าหลายคนมโนไปเองเยอะแยะอยู่ที่เดียวกันอะไรไม่ได้อยู่ด้วยกันหนูกับจังก็คุยกันเห็นปะเขาคิดว่าเรานั้นอยู่ด้วยกันค่ะ